กูจะฆ่าให้ยับ
กดวาร์ปออกมาเลยก็ได้
อุ้ยแต่เดี๋ยวปืนแต่คิดว่าปืนจะเข้าเซิร์ฟ เอ็น เอ กับ อี ยู เมื่อไหร่ ปืนจะเข้าเซิร์ฟ เอ็น เอ กับ อี ยู เมื่อไหร่
กด ยังไงนะพี่
คลิกซ้ายทีหนึ่งอ่ะ
มันมีกล่องสีแดงอยู่อันหนึ่งอ่ะที่มีของอย่างเยอะเลยแต่เขาต้องไปขายของที่ไหน แบบ
ก็กล่องนั้นเลยอะเปิดอ่ะ เนี่ยขายตรงนี้
เพราะในโลกนี้มีเธอเพียงคนเดียว
ไอ้ที่มันเป็นอะไรอะเหมือนหินคล้ายๆเพชรสีฟ้านี่เอาทิ้งเลยใช่ไหมของ crafting
อันไหน
ของพวก crafting อะไรเงี้ยไม่ต้องใช้ หรอ
This item cannot be equipped with your current outfit.
อันไหนลิงก์ มาดูดิ ไปเก็บอะไรมาบ้าง
อ๋อ
คลิกซ้ายทีหนึ่งอ่ะมันก็จะลิงก์อ่ะ คลิกซ้ายทีหนึ่งแล้วก็ไปตรงจุดจุดจุดสามอันอะแล้วก็ลิงก์
โอเคคลิก มันก็เอาใส่ดิ
คลิกซ้ายทีหนึ่งแล้วก็ไปตรงจุดจุดจุดแล้วก็ลิงก์แล้ว enter คลิกซ้ายนะไม่ใช่คลิกขวา
ก็คลิกซ้ายนั่นแหละ คลิกซ้ายตรง item แล้วก็
นี่อ่ะคลิกซ้ายเนี่ยมันจะมีจุดตรงจุดจุดอ่ะ ลิงก์อ่ะลิงก์ item อ่ะ
แชทลิงก์เหรอ
นั่นแหละ
เขามีอันนี้
เอามาทำไมเนี่ยอันนี้มันเพิ่ม defense ไม่เพิ่มคีไม่ต้องเอา มันไม่มี critical เอาไปก็เท่านั้น เอาแหวนนั้นมาดูดิแหวนสีม่วงอ่ะ
ไม่มีแหวนนะพี่ มีแต่แหวนนั้นที่เขาเอาให้พี่ดู
แหวนมีดิ แหวนหัวกะโหลกอ่ะ
มันมีแต่อันนั้นอะ อ๋อไม่ได้เอามา
ฮะ
ไม่ได้เอามา
ไม่ได้โหวตบ้านหรอ
อืม
เอาทำไมไม่โหวตมา ตลกหรอกไม่โหวตแหวน
อืม
เอาทุกอย่างอ่ะดันเนี้ยของม่วง
อันนี้ด้วยพี่เดี๋ยว
ลิงมาเนี่ยไม่รู้อ่ะ ตายแล้วลิงมา
อันนี้คืออะไร
อันนั้นเอาไว้อัพ เครื่องประดับ จะเป็น มันไม่ใช่มันอัพไม่ได้แล้วมัน มันเป็นอันไง
คือพวกกราฟิกนี่คือเอาออกหมดเลยใช่ไหมทิ้งเลย
ขายไปเลยนะ
โอเคเสร็จแล้ว
อ๋อ
Party member has connected to the server.
โซเบิร์นกับบูบัฟกูคลิกขวารัวๆไอ้วิหนึ่งแม่งแทงไปสามสี่ทีได้แล้วไงสัตว์ ดอกละแสน ปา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 
กระโดดลงมาตรงไฟเนี่ยแล้วก็สเปซบาร์
A clan member has connected to the server.
ฟ้าไปเลยเนี่ย
เอาไปที่เดิมไง
ระวังตายดูด้วยไม่ใช่สเปซบาร์ลงมาแล้วดึก
เอาก็เลยไม่
You cannot do that right now.
เนี่ยแวนหัวกะโหลกอะ
อืม
เบอร์หนึ่งมีแล้วเหรอไม่เอาอ่ะเบอร์หนึ่งเมื่อกี้เนี่ย
ฮะ มีแล้ว
โซชิลไม่เอาเบอร์หนึ่งอ่ะ ฮะ อะไรเนี่ยเอาทิ้งอีกโอ้ย อะไรของฟ้าเนี่ยเบอร์หนึ่งก็ทิ้ง ดูด้วยดีอะแต่ยังไม่มีอะดูเปิดล็อกให้หมด กดตัวไอขึ้นมาดู อันไหนยังไม่มี ช้าตรงเนี้ยแม่งกว่าจะเกิดมอนโง่โง่
Ha ha! Let me take that off. Let me give you a little something.
ตัวพี่นี่คือแบบทุกคนเหมือนกันหมดหรือว่าอะไรนั่นน่ะเหมือนตัวหมีอ่ะ
อะไร
ตัวหมีพี่อ่ะ
ตลกพี่ซื้อมาเนี่ย
เล่นหมีอะ
ซื้อเอาดิ หกสิบ G เจ็ดสิบ G พี่เปิดแรงมาก ดูด้วยพันแดงไม่มี กระโดดลงมาเหมือนเดิมแล้วสเปคบาร์ด้วยล่ะไม่ใช่กระโดดลงมาเล่นละ กดลงมาสเปคบาร์ตรงมาเลย
We gathered all the soul stones. Let the cerulean scum have the pebbles.
สเปคทีละนิดอะ
Am I being too generous? <laughs>
It's no fun if the Cerulean wimps are that easy to beat. We've got all the soul stones. So let's head out.
Your greed is disgusting. You bastards!
เออไฟไหม้
วิ่งมาวิ่ง มา
Don't like it? Then try and see if you can defeat me.
I'll shut you up for good. To arms! Let's take the Crimson Legion down!
ไอ้เชี่ยนะ
<laughs> Nice try. I'll show you how it's done.
ไอ้เชี่ยนั้นเพิ่งได้บูดิกามามาเลย
A dynamic quest has begun.
ควานด็อก
Time to end this! Get ready! I'll cut off Defense Captain Young-chul's head!
เปิด กล่องสีแดงอ่ะฟ้าแล้วจะได้ กล่องมา เดี๋ยวมาสองอันเลย แล้วฟ้ามีบุญแจนั้นเปล่าที่เป็นสีแดงๆชื่อตัวบี
ใช้ไปแล้วครั้งหนึ่ง
ใช้ไปตอนไหน
ตอนไปลงดันครั้งแรก
ฮะ
ตอนมาลงดันครั้งแรกกับพี่ พี่บอกให้ใช้
หมดแล้วเหรอไม่มีแล้วเหรอ
มีแค่เดียว
เปิดเอาอะ เมียนกระทำ quest เหลืองไปก็ได้พี่ให้มา
เปิดไม่ได้ที่มันเป็นหัวกะโหลกอะ
เอา ฮะ
เปิดไม่ได้
ทำไม
ไม่รู้กดแล้วมันไม่มี
มีการพายันหรือเปล่า
เขามีนะ ต้องสามสี่
มีกี่อัน ของเต็มหรือเปล่า
มี
ของด้วย
ของไม่เต็ม
ฝากดออกก่อนที่เก็บของอยู่นั่นน่ะ
ของเขามี
โอ้โหเปิดได้ไงเนี่ย กดเก็บ เปิดได้ยัง
ไปแล้ว ได้ของ เต็มแล้ว
ตาเลยซัมเนอร์ ของ
แต่ว่าของเขา damage เยอะกว่า
ฮะ
ของเขาอะ damage เยอะกว่า
ไหนลิงก์มาดูดิ อาวุธสีฟ้า
อันนี้ของ ที่นี่ อ่ะ
ไม่ใช่อันนี้กล่องสีม่วงดิกล่องสีฟ้าได้ไงเนี่ย กล่องม่วงดิไม่ใช่กล่องนี้ กล่องเนี้ยเนี่ยกล่องเนี้ยที่ลิงก์เนี่ยเปิดกล่องนั้นกล่องสีฟ้า สีฟ้าโยนทิ้งไปไม่ต้องเอา กล่องสีม่วงอ่ะได้เปล่า
ไม่ได้
รับ quest อ่ะรับ quest แล้วมันจะได้กล่องมา
ครั้งที่แล้วได้นะแต่ว่าไม่ได้กดให้
Please try again later.
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว มันมีกล่องให้ไอ้นี่
Ha ha ha!
จะมีกล่องนึงแล้วก็เปิดออก
Victory at last!
แล้วแล้ว
มามันจะได้กล่อง
But at the cost of many good warriors. All withdraw!
ได้ของคุณเนอร์อยู่
หึ ได้ของอะไรมา
อันนี้
เออนั่นแหละ ใช่นี้เหรอ อันเดิมเลยว่าเอออันเดิม damage เท่าไหร่
อันเดิมแปดสิบเก้าอันใหม่ร้อยสี่สิบเจ็ด
เออใช้อันเนี้ยอันอันใหม่เนี่ยถอดจีมออกด้วย
ถอดแล้ว
นั่นแหละ ไม่เขาทำ quest ไปเดี๋ยวมันก็ให้มาหมดเนี่ย quest เหลืองอะทำ quest เหลืองอย่างเดียว
Destroyer นี่ตัวที่มันใช้ขวานเปล่า
ขวานนะโยนทิ้งไปเถอะทำอะไรไม่ได้เด็ก อาวุธสีม่วงโมเดลคนอื่นไม่ได้ ทิ้งไปขายทิ้งไปอะ
แผ่นโชว์ชิลที่เขาทิ้งไปมันก็ได้ตอนสุดท้ายอะไอ้ข้างบนอะ
นั่นแหละ เดี๋ยวมันก็ให้ม้าทำ quest แต่เป็นสีม่วงไงมันดีอะ ใช้ครบไปแปดแผ่น เจะเพิ่ม critical damage จะแล มีแผ่นอะไรบ้างนะ
This item cannot be equipped with your current outfit.
ขาดแผ่นสาม ห้า หกเจ็ด damage เยอะเนี่ยร้อยแปดสิบ ตีสบาย
ร้อยแปดสิบเย็นเดล
สัตว์เลเวลสามหกเองเฮียอะไรมาก ตีแป๊บเดียวเดี๋ยวนั้นละ โว้ย ใช้เวลสี่สิบห้าสิบ map แค่ทะเลทรายเฮียอะไรมากตีแป๊บเดียวเลย ลงอีกบ้านเลยก็หยอกไปทำ quest ละ
จะลงอีกครั้งหนึ่งดิ
โอเค ไปพีพีตีรอ จำทางได้แล้วใช่ไหมเหาะลงมาเหมือนเดิม
ใช่
เออเดี๋ยวพี่ไปตีมอนรอรอตรงบอส ไปเล่นลีกนะ นะฟ้า เบื่อละ
ลูกโยชิมันบล็อกทุกคนจนเขาไม่มีเพื่อนจะเล่นด้วยดิไปเล่นกับใคร แล้วมันไม่อยู่สองวัน
บอกทุกคน
แฟนบล็อกเหรอ
เออ
อดเล่นนี่ไอดีไม่ดียัดเป็ด
ก็ต้อง add ใหม่
ใช้ดีอื่นเล่นดิ
มันบอกว่าถ้าเพื่อนเธอเป็นเพื่อนของเธอจริงๆ เขาก็ต้องรับ add เธออีกรอบอีเหี้ยบล็อกไปสามรอบใครเขาจะรับตลอด